มนต์ดำ ตอนที่ 6 วันที่เงาไม่หายไป ในโลกของแสง...เงาคือสิ่งที่อยู่ใต้เท้าเรา แต่ในโลกของเงา แสงคือสิ่งที่พวกเขากลัวที่สุด และถ้าวันหนึ่ง แสงดับลง ใครกันแน่ที่จะอยู่ต่อ เสียงหนึ่งกระซิบ นายคิดว่าตัวเองยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า DoodleDark เสียงหัวใจเต้นหนักขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง และมีเพียงเสียงเงาที่หายใจแทนเขา DoodleDark ลืมตาขึ้น แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ทุกอย่างรอบตัวนิ่งเหมือนภาพวาด ไม่มีเงา ไม่มีแสง เขายืนอยู่ในห้องทดลองที่เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่บนกระจกที่เคยเป็นประตูตอนนี้กลับสะท้อนภาพของเขาสองคน หนึ่งคือ DoodleDark ที่เรารู้จัก แต่อีกคนมีดวงตาสีดำสนิท เสียงของมนต์ดำปรากฏจากบันทึกเสียงเก่าในเครื่อง DoodleDark ถ้านายได้ฟังนี้ แปลว่าโลกทั้งสองเริ่มรวมกันแล้ว อย่าพยายามแยกแสงออกจากเงา เพราะมันคือสิ่งเดียวกันตั้งแต่ต้น DoodleDark มองกระจก เห็นอีกตัวพูดสวนพร้อมกัน มนต์ดำไม่ได้สร้างฉัน แต่สร้างพวกเรา ภาพในกระจกเริ่มเลือน เขาสัมผัสกระจกอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีความเย็น มีเพียงชีพจรเต้นตอบกลับจากอีกฝั่ง โลกเริ่มสั่นไหว เสียงของผู้คนในโลกเงาและโลกจริงเริ่มผสานกัน เสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ เสียงคำอธิษฐาน ทุกเสียงซ้อนทับกันเป็นเสียงเดียว เงาของมนุษย์ เราทุกคนต่างเป็นเงาของกันและกัน DoodleDark มองออกไปนอกหน้าต่าง แสงอาทิตย์ค่อยๆ ดับลงอย่างช้าๆ เมื่อความมืดกลืนเข้ามา เงาทั้งหลายที่เคยอยู่ใต้เท้า เริ่มลุกขึ้นยืน พวกมันมีร่าง มีเสียง และมีสายตาเหมือนมนุษย์ บางเงาพูดว่าขอบคุณ บางเงาพูดว่า ในที่สุด นายก็ฟังเรา เงาไม่ใช่สิ่งตรงข้ามของชีวิต แต่มันคือชีวิตที่ถูกลืม เขาเอื้อมมือไปแตะเงาของตัวเอง และพูดว่า ไม่ต้องหนีอีกแล้ว เงายิ้มตอบก่อนพูดว่า ขอบคุณที่ยอมรับฉัน ทั้งคู่รวมเป็นหนึ่งเดียว ร่างของ DoodleDark เริ่มกลายเป็นแสงสีเทา ภาพทุกอย่างรอบตัวบิดเบี้ยว และทุกเสียงค่อยๆเงียบลง ภาพสุดท้ายคือโลกที่ไม่มีแสงและเงาอีกต่อไป ทุกสิ่งนิ่งสงบ บนผนังห้องทดลอง มีข้อความเขียนไว้ด้วยลายมือของ DoodleDark ว่า ไม่มีใครมีเงา ถ้าทุกคนยอมรับด้านมืดของตัวเอง เสียงบรรยายทิ้งท้ายเบาๆว่า เงาไม่เคยจากไป มันแค่รอวันที่เราจะกล้ามองกลับไปอย่างเข้าใจ